สวัสดีจ้า ก่อนจะไปวัดคนมันก็ต้องเดินทางด้วยท้องเนาะ <laughs> นึ่งข้าวแล้วตุกไปแล้วกระติบหนึ่ง ยังกระติบหนึ่งนะคะ เฮาก็เลยเฮ็ดข้าวจี่ไปไว้กินนำทางก่อนสิฮอดพระ ก่อนสิฮอดพระโยมก็สิอยากแม่นบ่ล่ะ เอาผู้ละตอนสองตอนพอได้หยิบใส่ปาก เอ้า ไผสิเอาไข่ขาวออก ไผไปเขี่ยไข่ขาวลงกระต้วนมันเป็นตัวนั่นเนาะ อ่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หวัดเริ่มงานค่ะ หวัดหายไม่สบายดีเลย ปรุงเครื่องค่ะ ผงนัว เกลือ 6 โมงกว่า เขาสิมาฮับโมงครึ่งค่ะ สีนัวๆ หน่อย มันคือเคาะถ้วยแฮงแต่น้อย พี่น้องก็เลยสิตื่น ว่าแต่พี่น้องล่ะ แต่ยิ้มก็สิตื่นนั่นล่ะ กะทินิดหน่อย มีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้อง เพราะฉันจะมูนข้าวก้อนให้มันนัว ส่งเลงให้มันเข้ากัน น้อยเอ้ยน้อย เคาะอยู่นี่ดังไปฮอดสามบ้านแปดบ้านพุ้นเนาะน้อยเนาะ เจ้าได้สิมาแย่งกูกินละ กูกินจักหน่อย แกบๆ ไข่ขาวบ่ได้ทิ้งนะคะ ตักข้าวมาใส่โล ตักข้าวมาใส่โล ข้าวมาแล้ว ข้าวนึ่งแล้ว โอ้ย ฮ้อน สิเฮ็ดไปก็ย้านหลวงพี่กินนำแน่นี่ <laughs> ย้านหลวงพี่ว่า โยมน้อยเฮ็ดหยังล่ะโยมน้อย โยมน้อย หาแนวฮองท้องก่อนพระอาจารย์ เสือสิฮอด 11 โมง สัวพระอาจารย์สิสวดมนต์วัตรเช้าแล้ว โยมน้อยเบาหวานสิขึ้นก่อนค่ะ ขอเปลี่ยนทัพพีนะ มันร้อนนะ สีข้าวเราก็จะสวย เห็นไหมจ๊ะ คนไปค่ะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สัก 5 นาทีให้ข้าวเซ็ตตัวก่อน เพราะว่าข้าวนี่เฮานึ่งมาใหม่ๆ เนาะ เสร็จแล้วก็จะเอาจานมาปิดไว้สัก 5 นาที ให้ข้าวเซ็ตตัวก่อน แล้วค่อยปั้นลงกระทะทอด เสร็จเรียบร้อยจ้า จานเฮาก็อยู่นี่จ้า สักครู่จ้า เตรียมกระทะจ้า อ้าว ก็สิว่าบ่มีเสียงว่าติ บ่ดอกจ้า หนูจะปรุงไข่ค่ะ เกีย เกียอีกแล้วนะคะ เอ้ย อันนี้ไม่อร่อยเท่าอ่ะ แต่ของเรามันหมดเนาะ ที่จริงมันต้องใส่ซอสฝาเขียว ไม่มีเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้ ให้มันหอม แต่ถ้าใส่ซีอิ๊วขาวสีมันจะคล้ำหน่อยนึงนะ ต้องทำใจนะ ไข่ขาวเมื่อกี้ตีไข่แดงลงไปอีกค่ะ น่าจะสองฟอง เพราะข้าวเฮาหลายค่ะ แม่ก็จะได้ตั้งกระทะ เพราะว่าใส่ข้าวไปแล้ว ขาดบ่ได้เลยเมนูอะ เดี๋ยวก่อน ล้างมือก่อนค่ะ ขาดยายชู มันจะไม่อร่อยนะ พอสองสามเกล็ด เอาใส่ในหั่นแล้ว ตั้งกระทะจ้า ไปจ้า ข้าวจี่จ้า ชอบพิมพ์อะไรก็ทำไป ข้าวจี่ตาเหลือกเคยเห็นไหมจ๊ะ ไม่ให้กินเยอะ เปลือง <laughs> ไปสี่คนก็สี่ตอน ห้ามกินเกินนั้น ใครไม่มีพิมพ์ ก็ใช้ฝากระปุกกะปิก็ได้เด้อ สามอันได้ไหมเนี่ย โอ้ ได้หลายอยู่เด้สู มันบ่ได้แค่สามตอนเด้นี่น้อยเอ้ย มันได้หกพุ้นละ ทอดเทื่อละสามเด้อน้อยเด้อ ความแน่นความหนา อยู่ที่พี่น้องนะจ้า ปิดฝาไว้ก่อน ข้าวค่อยจะแห้ง เปิดไฟแล้วนะจ๊ะ จี่ไปเลยจ้า ยังไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ จี่แห้งไปก่อน กลับข้างจ้า นี่ยังไม่ได้ใส่น้ำมันนะจ๊ะ แค่ข้างเดียวนะจ๊ะแม่ เป็นไงลักแป้งทาน้ำมันค่อยไปไว้ใส่อีกแล้ว อีตานี่แม่ เป็นตาตี้เนาะ อีพอระเบียบเรียบร้อย เป็นตาตี้ เป็นตาตี้ เฮ็ดแบบนี้บ่ต้องทาไข่อีกก็ได้เด้อ คันเฮ็ดขายน่ะกำไรเห็นๆ แต่เฮาเฮ็ดกินจ้า เฮาต้องเฮ็ดงามๆ ให้มันตาแซ่บ พี่น่ะไข่เฮา มีเวลารอเขาอยู่สิไปวัดเนาะ เฮาก็มีเวลาค่ะ โอ้ย แม่กู แม่กูเอ้ย ใจร้อน ใจร้อน เคยเห็นวัยรุ่นใจร้อนบ่พี่น้อง ก็ทาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็กลับข้าง พี่น้องอยากให้แบบว่าไข่หนาๆ ก็เอาลงชุบเลยก็ได้ หรือจะทาเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่ความอยากกินเนาะ แม่น้อยขอทำให้เสร็จก่อนนะคะ คลิปมันจะยาว ให้เบิ่งอีกข้างหนึ่ง เห็นบ่ เฮาปิ้นขึ้นมา เฮาก็จะมาทาน้ำมันนำ ทาไข่นำ มันจะได้สวยแวววาว หน้าเจี๊ยะ ที่จริงก็ต้องจุ่มนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าไม่อยากจุ่มอะ เพราะว่าข้าวมันยังไม่เซ็ตตัว แม่น้อยกดบ่แน่นรอบแรกค่ะ จุดด้อยของเรา เราต้องบอกพี่น้องด้วยนะคะ เวลาทำคลิป ไม่ใช่สักแต่จะทำ แล้วก็จะให้ออกมาสวยโดยไม่บอกความผิดพลาดนะคะ ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมอ แซ่บคักแซ่บแน่แน่นอน เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ ข้าวจี่ต้นทุนต่ำสีสวย กำไรงามนะคะ ถ้าทำขาย เพราะว่าอะไร ทำตามสูตรแม่ใหญ่น้อยได้เลยจ้ะ เห็นบ่ ออกมาแล้วสีมันสีงาม อยากได้ชิ้นน้อยก็เฮ็ดชิ้นน้อยเนาะ พระมีหกองค์พอดีหกชิ้น <laughs> ห้ามเอาเกิน เพิ่นว่า ไปแล้วจ้า ดูแลใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า